มึงนี่แม่งนั่งดีๆต้องช่วยมันฉีกปะ
ไม่รู้ไปทำไมโอ้ยลูกดิ้น โอ้ย ฉีกยังไงอะ
ก็ฉีกฉีกใช้มือฉีกเลย
เดี๋ยวพี่กำลังมาเขาจะเอาที่ดูดดูดออกมาให้อ่ะหรือไม่ฉีกเลยไหม
ฉีกก่อนเลย
ไม่ต้องล้างมือป่ะ
ล้างก่อนก็ได้มั้ง ไม่รู้ดิไม่เคยไม่เป็นเหมือนกัน ก็ไม่ แต่แต่มันเหมือนปลาทูจริงๆปลาทูมันต้องกัดอ่ะ
สู้กัดนะสู้กัด
มันมันเลียมันไม่กัดอ่ะมันต้องกัดถุงนี่
โอ้ย
มามาถือโทรศัพท์ให้ เดี๋ยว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 
โอ้โหเหนียวชิบหายเลยว่ะ
ใช่ใช่
ต้องใช้กรรไกรป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไอ้บี
โอ้ย เอาแล้วลูก เอาไว้ลูกรูอยู่ไหนวะ เอ้าพี่กูฉีกไว้ไหนวะ อือหือ เอามาลูก โอ้ย โอ้ย ช่วยเปียกช่วยเปียก
ได้ยัง
อ้าว
มันมีหลายชั้นจังวะ
เอาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย
แต่แต่แต่ว่าสายสายสายลกมันยังไม่ขาดนะ ต้องต้องปล่อย วิ
มันต้องมีที่ดูดอ่ะพี่เหมือนกำลังมา บอกรถตีอยู่ทางทางโค้ง โอเค เป็นไก่ เตอร์เป็นไก่กันได้ ได้ได้
ทูเลียเลย ทูเลีย
เป็นไก่อยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์เอ้ยเป็นไก่อยู่ไหนวะ
เอ้าทู
มันทำอะไรอ่ะ
มันไม่เลียละ
มันไม่เอาลูกกันใช่ไหม
อืม
เอาไอ้สัตว์สลับมือ ไอ้เหี้ยเป็นไก่อยู่ไหนวะ
เหมือนลูกมันหายใจไม่ออกอ่ะ
มันต้องมีที่ดูดอ่ะ เราตามพี่พัดก่อน โอ๊ย มันต้องมีที่ดูดอ่ะ
อืมมีเสียงแล้ว
เร็ว
แล้วมันจะดูดยังไงอะจมูกมันมีแค่นั้นน่ะ
โอ้ย
เทชชู่ธรรมดาไม่มีเหรอ เออเอาทิชชู่ธรรมดาทิชชู่เปียกมันมีไอ้นี่แอลกอฮอล์
อ่ะโอเคซึมซึมไปก่อนนะที่ดูดไม่มีอ๋อไอ้สำลักสำลักโอเคโอเคโอเค อ่ะ
มันดูดเขาดูดในปากเหรอ
ใช่ใช่ดูดปากดูดจมูก
แล้วแล้วจมูกจะดูดยังไงวะ ทูไม่เลียลูกเลย
อ้าปากใหม่ อ้าปากใหม่ หากรรไกรไม่เจออ่ะ กรรไกรนี่กรรไกรไหม
มีมีมี
อ่ะพักก่อน